สวัสดีค่ะทุกคน ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nikki Yui's Eyes นะคะ วันนี้ยุ้ยนะคะจะพาไปล่องเรือค่ะที่ Marlborough Sounds นะคะ คือล่องเรือจากพิกตันนะคะ มาที่ Ngakuta Bay ค่ะ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นไวคาว่ามารีนาของเราค่ะ เรือก็มีเยอะแล้วขอโทษเสียงเสียงเครื่องเหมือนเป็นเครื่องเลื่อยไม้นะคะ ดังหน่อยค่ะ เขาทำงานอยู่ค่ะ แต่วันนี้วันอาทิตย์ไม่น่าจะมีคนทำงานนะคะ ก็ เรือน้อง BlueBell ของเราเนี่ยอยู่ที่ jetty สอง ดับเบิลยู ตรงนี้ค่ะ ก็ห้ามว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ห้ามตกปลาค่ะ เดี๋ยวเราลงไปตรงนี้กันเลย ไปไม่ไกลค่ะ นี่เลยน้อง BlueBell ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นเรือขนาดกว้าง แปด เมตรค่ะ แบบนี้เลย เป็นเรือของอ่าข้างบ้านยุ้ยเองค่ะ ชื่อแอนดรูนะคะ แอนดรูเนี่ยเขาชอบการล่องเรือเป็นชีวิตจิตใจค่ะ BlueBell เนี่ยก็มาจากชื่อของดอกไม้สีน้ำเงินนะคะ เป็นดอกไม้ท้องถิ่นของประเทศอังกฤษค่ะ ลักษณะมันเป็นเหมือนต้นหญ้านะคะ แล้วก็ดอกมันเนี่ยก็จะเป็นแบบผุดขึ้นมาจากดินค่ะ เหมือนเหมือนต้นดอกบัวดินบ้านเรานะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะโชว์ขึ้นรูปให้ดูนะคะ หากใครสงสัยนะคะว่าเราจะใช้ไฟได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ นี่ค่ะ แอนดรูเขาก็เอา เอาสายไฟมาเสียบนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้มันเสียบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกอันนึง เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสามรูแบบนี้นะ แล้วก็มิเตอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เหมือนเขาวันก่อนยุ้ยได้ถามค่าจอดเรือของที่นี่นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนค่ะ ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทประมาณนี้ค่ะ ต่อหนึ่งเดือนค่ะ ก็สามารถใช้ไฟได้ แต่ไฟเนี่ยเหมือนจะต้อง จ่ายค่าไฟต่างหากค่ะ เพราะว่ามันจะมีมิเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อุ้ย ปลาเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้องปลาเยอะแยะเลย ไปทางนู้นแล้ว Okay, I'm ready.
Is it turned on? Red light come on? That's the one. Good, good.
Wow.
I think you'll make a sailor yet.
That was fast as With a rubber hand off the back. Yeah, I think that's one you find at the moment. You put the lights on that, and you saw the barge, and then next is the lights back here. You see.
อันนี้ตัวอะไรเอ้ย seal อุ้ย see seal there two of them look like oh gosh hello hello hi เมื่อกี้เจอน้องแมวน้ำนะคะ นอนอยู่กลางน้ำเลยอะตลกดีปกติเคยเห็นแต่นอนอยู่บนบนฝั่ง ตรงนู้นมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นไหมคะหนุนสองตัวโอเคโอ้น้องใกล้มากเลยค่ะโอ้ ว้าว เมื่อกี้ถามแอนดรูแล้วว่าเรือที่นี่มีแม่ย่านางหรือเปล่าเขาไม่มีแม่ย่านางนะคะ ก็ผู้หญิงก็ขึ้นมาตรงจุดนี้ได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยยุ้ยยืนอยู่ด้าน ด้านบนหัวเรือเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะยุ้ยอยู่ตรงนี้เลย อยู่บนหัวเรือเลยค่ะ ก็มาส่อง ส่องสัตว์ค่ะ <laughs> ส่องน้องอ่าแมวน้ำนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่แวบๆแถวนี้ตอนนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนั่งนี้ ก็เดี๋ยวไปดูนกกันวิเจอนกสองตัว เหมือนนกเป็ดน้ำอะกำลังจะบินละ บินแล้วค่ะ นู่น อ่า หนีไปเลย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้เลย
Put the uh, blue there. And
ถูชูเบาๆนะคะทุกคน เห็นไหม มันเอาครีบมันอะขึ้นมาให้โผล่เหนือน้ำนี่เนี่ยลงมาแล้ว แมวน้ำจริงๆค่ะเห็นไหมอ่าน้องเอาครีบขึ้นมาตวัดตวัด <laughs>
Oh, we'll put them on the far side. Yeah.
These people got a million bucks tied up. I haven't got that yet, but good man. Okay. You're filming it now.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เฮ้ สนุกมากเลยค่ะ ไม่เมาคลื่นด้วยนะ เพราะวันนี้แบบอากาศดีค่ะ คลื่นไม่แรง แต่มีลมบ้างค่ะ ลมทะเลปกติ ไม่ทำให้เมาค่ะ แต่ต้องระวังอย่าตกเรือ <laughs> จับไว้ดีๆ แต่ตอนแรกเนี่ยยุ้ยว่าจะไปนั่งตรงหัวเรือค่ะ เลยใส่ใส่ถุงมือ แต่ว่าไม่ได้ไปแหละ ตอนนี้คลื่นเริ่มแรงนะ ไม่รู้อีไอเนี่ย ไออันเนี้ยมันจะตีหัวหรือเปล่าเนี่ย แอบกลัวมันตีหัวเราเหมือนกัน เฮ้ย สนุกดีค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะ เราใกล้จะถึงท่าจอดเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองเดินไปตรงด้านหน้าเรืออีกรอบหนึ่งจะได้เห็นวิวชัดๆ ลมเริ่มน้อยลงเมื่อเราเข้าฝั่งนะคะ รอคิวเข้าท่าเรือนะคะ กำลังจะเข้าไปตรงที่จอดเรือแล้วนะคะ slow speed ค่ะ สามน็อต วันอากาศดีก็มีคนออกมาเดินเล่นกันนะคะ พาน้องหมามาเดินด้วยค่ะ ตรงนั้นมีที่เติมน้ำมันด้วยนะคะ กลับมาจอดที่เดิมกันค่ะ เย้ แล้วก็กลับมาถึงแล้ว กลับมาที่ไวคาวาเบย์ของเรานะคะ ตรงนี้เลย ยุ้ยถอดหมวกออกเพราะว่าเดี๋ยวหมวกปลิวนะคะ ก็ที่จอดเรือเราก็อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงจุดจบตรงนี้นะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นิกกี้ยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย